ตอนนี้มีเรือป้าหมายลำเดียวนะคะ ที่สวนทางลงไป เรือป้าหมายกำลังขึ้น
ลุย
ไปแล้ว หมายสู้ๆ ลงไป ป้าหมายลงไป
โอ้ย
ป้าหมายขึ้นสะพานลงไป เรือป้าหมายลำเดียว
เฮ้ย
เรือป้าหมายลำเดียว ไม่มีใครมาเลยนอกจากเรือลำป้าหมาย
ไป ไป หลบไม่ถูกเลย ต้องลอดใต้สะพานก่อน ไป
เป็น 10 ลำ ไม่รู้ว่า
เป็น 10 เลยนะเนี่ย โอ้ย กว่าจะฝ่ามา